ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
จันทน์จวงดวงจันทร์ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่ในรอบ เจ็ด ปีกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
เกือบถอดใจ ถ้าถ้าไม่ออกก็คือหมดไฟแล้วอะคือนั่งร้องไห้กับพี่พึ่งแล้วว่ามันถามถามพี่พึ่งแล้วถามตัวเองว่าเฮ้ยเราศักยภาพเราลดลงไปหรือ หรือเราทำอะไรไม่ได้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนโดนใจให้มีมีคนแนะนำ น้องคนหนึ่งน้องน้องเนี่ยชื่อแปะเขาก็มาบอกว่าไปไหว้ปู่ไหม
อือฮึ
ไปขอปู่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยจะเพราะว่าปู่ปู่เวทเนี่ย
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากอะไรอย่างเงี้ยที่วัดเอ่อราชประคองธรรมอะเอาไปขอแค่ว่าขอให้ปู่อะ หาคนที่แต่งเพลงแบบดีๆมาให้หนูสักคนนึงแล้วหลังจากนั้นสองวันเพื่อนคนนี้ก็เข้ามาเฮ้ย แต่งเพลงให้หน่อย กูจะใช้คำว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะเพื่อน
ให้คอนเซ็ปต์เพื่อนไปแบบนี้
เออ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
อืมโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะนี่มันพูดถึงยังไงเนื้อหาเพลง
จริงๆคำว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะเนี่ยมันเราได้ยินกันอยู่แล้วในทั่วไปในศัพท์ทั่วไปต่างๆเลยพูดจาพร้อมกันโบ๊ะบะโอ้ยมันจังไปจะโบ๊ะบะจังพูดพร้อมกันทีละโบ๊ะบะอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญคือการที่หยิบยกโบ๊ะบะมาเนี่ยก็คือเหมือนแบบเหมือนเราเราได้ยินอาจารย์เบียร์มาอีกทีนึงว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยแกพูดบ่อยมากใช่คนตื่นทำเฮ้ยคำว่าโบ๊ะบะนี่มันง่ายเนาะ
ค่ะ อ่า คนตื่น ค่ะ
ก็นั่นแหละก็ให้โจทย์เพื่อนไปสถานะโสดอยู่ในโหมดเหงาใจชีวิตฟรีสไตล์มันก็ขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วอยู่ๆว่ามันก็ไม่ได้รู้ว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้
อืม
เราโสดแล้ว
อืม
มันก็ติดไปพอมารู้ว่าโอเคมันเราอิสระแล้วเนื้อทุกอย่างมันก็เลยตามมาเป็นตัวเราแบบชัดเจนมากเลยว่าคือคือเป็นตัวเราหรือชีวิตเราเลยแต่เราก็ให้บอกว่าเพื่อนว่าเฮ้ยเรามันต้องมีคำแบบนี้นะอย่างเอหวานอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำแบบ
วัยรุ่นวัยรุ่นช่วงนี้
วัยรุ่นเกี่ยวกับน้องๆเอหวานทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ดูไม่เชย
อ่า อ่า ถือว่าเป็นเพลงตัวแทนรุ่นใหญ่ไหม สาวโสดรุ่นใหญ่
ใช่แล้วเป็นรุ่นใหญ่ที่มีศีลธรรม
อ่า
ถึงจะมีแบบเอ้ยมันก็ได้นะแต่พอรู้ว่าเอ้ยอาจจะเผลอไผแต่ก็อืมมีศีลธรรมไม่เอานะ
อ่า
ย้ำยั้งชั่งใจเพราะรุ่นเราจะให้เด็กมาจีบคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะเราต้องไปจีบ
เราต้องจีบเด็ก
อ่า
ถูกต้องแล้วถามว่าเราก็ต้องดูด้วยนะว่ารุ่นเราเนี่ยคือวัยจะห้าสิบสี่เนี่ย คือถ้าย้วยยับก็ไม่ไหวนะแต่เราคิดว่าเอ้ยเราก็ยังไหวอยู่นะเรายังเอ้ยได้อยู่ก็ก็ถือว่ายังโบ๊ะบะได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นเพลงน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักในตามเทรนแล้วดนตรีก็เป็นรุ่นใหม่ที่แบบเหมือนมันกับประมาณว่าเด็กรุ่นใหม่ฟังได้เปิดในผับเปิดอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ประมาณนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยฝากด้วยนะคะยังไงก็ตีได้อะไรได้แต่อย่าด่านะคะด่ามาด่ากลับ <laughs> อยาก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 แอะแอะรักนะอยากอยากขอบคุณค่ะ
ไปค่ะคอเพลงลูกทุ่งตามไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย